สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ มาพบกันอีกเช่นเคยครับคลิปนี้ อยู่กับเจ้าต้น มะขามเปรี้ยวนะครับมะขามเปรี้ยวต้นนี้ นะครับ เกิดจากการเพาะ เมล็ดนะครับ แล้วก็ มีการผ่ารากไว้นะครับ ผมผ่ารากไว้ตั้งแต่ ต้นเป็นถั่วงอกอยู่นะครับว่ามันจะเกิดมันจะติดนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับเดี๋ยววันหลังจะ ทำตั้งแต่เพาะเลยนะครับแล้วก็ยันผ่า นะครับแล้วก็จนออกใบลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูให้ชมอีกครั้งนะครับคลิปนี้ ผมจะมา เอาดินเก่าออกนะครับแล้วก็จะมาจัดรากนะครับริดใบนะแล้วก็เข้าลวดไว้นะครับ โอเคครับไป รับชมพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวผมริดใบออกทั้งหมดเลย เพราะว่าผมจะเอาดินออกทั้งหมดนะครับ มือเลยก็ได้นะจะเอาดินออกทั้งหมดนะเพื่อเป็นการลดการคายน้ำนะครับ ก็จะเอาใบออกทั้งหมด ก็ ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะเอาดิน เก่าออกนะครับจะดูรากกัน รากเขา เป็นก้นกระถางแล้วนะครับผมวางกับดินเนาะวางกับพื้นดินนะครับแล้วก็จะใช้ออกหากินโอเคก็จะเอาออก นี่ครับ จากนั้นผ่ารากไว้นะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ คือ ผ่าราก ได้สี่แฉกนะครับเนื่องจากมือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาจัดรากกัน ก็จะใช้ โฟมนะครับ โฟม ประมาณนี้นะครับ รากก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ผมจะจัดไว้ลักษณะนี้ ก็เดี๋ยวเส้นนี้ออกนะครับมันแข็งก็พวกเลยนะฮะ เส้นนี้ออก ก็ยัง แตกไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ นี่เป็น ทดลองทำนะครับทดลองทำตอนแรกๆเนี่ยก็จะไว้ลักษณะนี้ นะครับ เนาะ โอเค นี่ก็จะเข้าลวดไว้ เป็นการฝึกทำนะครับฝึกทำอาจจะ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่รากยังไม่เยอะนะครับ มือใหม่ <laughs> เดี๋ยวเข้าลวดไปก่อน โอเค เข้าลวดไว้ ประมาณนี้ ต้องให้มัน ออกจากกันนะราก เดี๋ยวผมจะเอาลวด ผมจะบิดไปเลย นี่ก็นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าเราก็จะแตะมาใหม่ โอเคจะดัดไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็วางลงในโฟม แล้วเอาตัว ลวด เหน็บไปนะครับ โอเค ก็จะอยู่ลักษณะนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ผ่ายังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ผ่าได้สี่แฉกมือยังไม่นิ่งโอเคก็จะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วผมก็จะใช้กระถาง นี่ครับแล้วก็ ตัวนี้รองข้างใต้เนาะเพื่อให้ไม่ให้ดินมันทรุดนะครับ จะใช้ เท้าสับ รองก้นกระถาง นะครับแบบนี้ แล้วก็ จะ ความตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอาดินใส่ ก็ตัวนี้วาง ลักษณะนี้ โอเคก็ ใส่ดิน ให้มันแน่นนะครับแล้วก็ จะใช้ไม้ปักช่วยพยุงหน่อย ก็ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็ ไปพัก ที่ร่มๆก่อนนะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ นี่ครับประมาณนี้เนาะ ก็ รออัปเดต ตอนต่อไปนะครับว่าต้นนี้จะ รอดไหมนะครับ จะรอดไหมเนาะ ก็เดี๋ยวไปรดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็พักไว้ที่ร่มๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ